โอ้ อันนี้คือ ลูกพลัมเมืองไทยฮะนะ หรือที่เราเรียกกันว่าลูกไหนนั่นเอง ดูฮะ ลูกดำๆเนี่ย สีแดงๆสวยๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง แบบไหนจะ เด็ดกว่ากันนะ ระหว่าง ดำกับแดง เคยเคยกินบ้างฮะลูกไหนฮะ ถือว่าผลไม้รสเด็ดของเมืองไทยเลย เราเคย ดูเด็กคลิปพี่น้องเราที่อยู่เมืองนอกแล้วเขา กินลูกพลัมให้ดูหรือว่าพาไปเก็บลูกพลัม โอ้โหเห็นแล้วอิจฉาอยากจะมีแบบโมเมนต์แบบนั้นบ้างนะ แต่ว่า บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเมืองไทยลูกพลัม นี่แหละลูกพลัมของเมืองไทย เรารู้จักกันในนามลูกไหนลูกไหน เดี๋ยวน้าเล็กลองชิมให้ดู ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครเดินตลาดนัดเนี่ย เจอลูกไหนเราลองซื้อดูฮะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงน้าเล็กกินสดนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรจิ้มเลย ลองให้ดูสองลูกนะ ระหว่างลูกที่ มีรส แบบสีแดงนะสีแดงกับสีดำๆเริ่มต้นที่ สีแดงๆก่อนนะ อืม เนื้อเยอะเลย ออกรสชาติเปรี้ยวนะ เปรี้ยวแต่อร่อย โหชวนแบบน้ำลายไหลแบบอืม อืม ข้างในจะมีเม็ดอยู่เม็ดเดียวนะ เม็ดเอาไปเพาะได้ รสชาติเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หวานสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองมาดูลูกดำๆหน่อย อืม กลับกันเลยนะ จะออกแบบรสชาติหวานหวาน แต่เปรี้ยวนิดหนึ่งเปรี้ยวไม่เยอะ นะให้เจ็ดสิบสามสิบกลับกันเลยนะ แล้วก็ มันจะฉ่ำน้ำ อืม อร่อย แนะนำก็คือกินกับพริกเกลือได้ดี แต่วันนี้น้าเล็กมารีวิวให้ แบบสดๆนะ ไม่ต้องมีพริกเกลือ หวาย <laughs> อืม อันนี้เปรี้ยวครับหวานห้าสิบห้าสิบ เพราะนั้นถ้าเลือกได้ก็คือเลือกถ้าใครชอบกินหวานก็คือ ต้องลูกสีดำๆนะ ถ้าใครกะว่าจะเอาไปกินกับ อืมพริกเกลือนะ หาลูกออกแดงๆนิดหนึ่งนะ อร่อยอร่อย ดีฮะอร่อยดีแล้วก็พามาชิมกันเพราะว่า มีหลายคนที่ ถามน้าเล็กว่ามันมีต้นพันธุ์ขายไหม น้าเล็ก ไม่มีนะพอดีไม่ได้เพาะ แล้วมีซื้อมาก็เลยเนี่ย จะเอาเมล็ดไปลองเพาะดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่า นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจิตนา Channel สวัสดีครับ บ๊ายบาย